รีวิวรถเก๋งคันเล็กๆนะครับ สามารถใส่ต้นไม้ยาวประมาณ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบ เนี่ยครับ โอ้โห ผลงานการยัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ถ้าเอาออกมาแล้วจะต้นใหญ่แค่ไหนนะครับ อ่า นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นพุ่มนะฮะ เรารวบไว้แล้วอย่างง่ายดายนะครับ แต่ข้างหน้านี่คือแบบ จะต้องเอาไปยัดไว้ข้างหน้านะครับ นี่ครับ ผมเปิดรูเบาะข้างหลังนะครับ พับเบาะหนึ่งข้างนะครับ เนี่ย นี่นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งยังสามารถนั่งได้นะครับ อืม โอเคนะครับ ก็มีผู้โดยสารด้วยหนึ่งท่านนะครับ เมื่อกี้ก็ลงไปละ ตอนนี้กำลังจะมาถึงขั้นตอนเอาลงละ ก็ถ้าซื้อรถก็ตั้งใจว่าจะบรรทุกนะครับ ต้องซื้อรุ่นที่พับเบาะได้นะครับ ก็อเนกประสงค์ครับ สามารถใช้งานได้ ใช้งานได้จริงนะครับ รอบนี้คือใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยยัดมาแล้วครับ รอบนี้ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าต้นไม้สองต้นนี้เอาลงมาแล้วจะใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้สภาพอีกครั้งหนึ่งครับ สภาพ สภาพ คือมองกระจกข้างได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้อันตรายอะไรก็มองได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มองได้นะครับ เราเว้นที่ไว้ตรงนี้ละ โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ก็เพิ่มความร่มรื่นให้กับสวนนะครับ ต้นไม้สองต้นนี้ก็จะเอามาไว้ประมาณว่าตำแหน่งนี้นะครับ เพราะแดดมันจะมาทางทิศใต้นะครับ แสงแดดนะครับ แล้วก็มันเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ย ฝั่งนี้จะร้อน นั่งไม่ได้เลย กะว่าจะเอามาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้ขอคิดดูก่อน ส่วนฝั่งหน้าบ้านเนี่ยครับ ต้นใหญ่อาจจะต้องอยู่ตรงนี้ เอาจริงๆมันไม่มีที่แล้วแหละ แต่เราก็อยากจะได้ต้นไม้เพิ่มเติมเนาะ ต้นแคนาก็สูงตัดไปแล้วนะครับ ตรงปลายตัดไปละ นี่นะครับ ลมแรงครับ เอ็นไปเลย แล้วก็ไม้ค้ำก็เอ็นไปด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ภารกิจ เอาต้นไม้ลงก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงยังไงเนี่ย ตอนเอาเข้ามีคนช่วย สองสามคนนะครับ นี่นะครับ วางเทียบกันชัดๆเลย เมื่อกี้มันอยู่ข้างในรถได้ยังไงนะครับเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับ ต้นแรกนี่คือเอาออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ ต้นที่สอง ไปสิโอ้โห มาครับ สุดยอดของความ แน่น <laughs> โอเคนะครับ ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ ทั้งรถทั้งต้นไม้ถลอกนิดหน่อย โอเค นี่นะครับ โอ้โห สุดยอด ใครจะไปคิดว่าอยู่ในรถใน เจ้าของต้นไม้นี่ เจ้าของร้านต้นไม้ยังงงอะครับ โอ้ นี่นะครับ สองต้นที่เราเอาใส่เมื่อกี้ โอ้ ขอโทษนะครับ กล้องมันขยับนิดนึงนะ พอดีผมยังไม่ได้ปลดขาตั้งกล้อง เดี๋ยวดูนะครับ วัด วัดกับความสูงของผมนะ นี่ครับ โอ้โห อยู่ในรถได้ไงนะครับ โอเค เดี๋ยวภารกิจต่อไปครับ ขุดหลุมปลูก ขอเป็นอีกวันหนึ่งแล้วกันครับ วันนี้เย็นละ ขอบคุณการสำหรับติดตามรับชมนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ให้รู้ว่า ต้นไม้เกือบ สาม เมตรนะครับ ใส่ในรถ เก๋งคันเล็กๆเนาะ คัน Honda City ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ